สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับโดยครูคิมนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะครับ เรื่องของการพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัย เราจะวิเคราะห์ภาวะการเจริญเติบโตนะครับ ทางร่างกายของตนเอง ตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็แสวงหาแนวทางในการพัฒนาตนเองให้เติบโตสมวัย การพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับ เราต้องวิเคราะห์ภาวะการเจริญเติบโตของร่างกายของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน ต่อมานะครับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัย สุดท้ายนะครับ แนวทางการพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัย การพัฒนาตนเองให้เจริญเติบโตสมวัยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราจะวิเคราะห์ภาวะการเจริญเติบโตของร่างกายของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานก่อน เกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของร่างกาย เป็นค่าที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลน้ำหนัก และความยาวหรือส่วนสูงจากเด็กที่มีการเจริญเติบโตเต็มศักยภาพ ในแต่ละกลุ่มอายุนะครับ แต่ละเพศเป็นจำนวนมาก โดยเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้มีสองรูปแบบ คือเกณฑ์มาตรฐานที่เป็นข้อมูลตัวเลข และเกณฑ์มาตรฐานที่เป็นรูปกราฟการเจริญเติบโตนะครับ โดยนำข้อมูลต่างๆ จุดลงบนกราฟแล้วเชื่อมโยงข้อมูลแต่ละจุดเพื่อแสดงการเจริญเติบโต และแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไป โดยทั่วไปก็จะประเมินการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายดังนี้นะครับ การประเมินส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะครับ เป็นการเปรียบเทียบส่วนสูงที่ควรจะเป็นตามช่วงอายุต่างๆ ถ้าหากมีส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ จะแสดงถึงการขาดสารอาหารอย่างยาวนาน ต่อมานะครับ การประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ เป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักที่ควรจะเป็นตามช่วงอายุต่างๆ หากมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์อายุจะแสดงถึงปัญหาของการขาดสารอาหาร โปรตีน และพลังงาน ต่อมานะครับ การประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง เป็นการดูลักษณะของการเจริญเติบโตว่ามีน้ำหนักเหมาะสมกับส่วนสูงหรือไม่ เพื่อบอกลักษณะรูปร่างว่าสมส่วนอ้วนหรือผอมนะครับ วิธีการอ่านกราฟนะครับ ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุแสดงการเจริญเติบโตด้านความสูงนะครับ ส่วนนี้ด้านความสูงก่อนนะครับ ดูอายุตามแนวนอนนะครับ ว่าอยู่ที่จุดใดแล้วไล่ขึ้นตามแนวตั้ง ว่าตรงกับส่วนสูงที่จุดใด อ่านผลนะครับตามเกณฑ์ส่วนสูงนั้นจะมีสูงค่อนข้างสูง ส่วนสูงตามเกณฑ์หรือว่าค่อนข้างเตี้ยสุดท้ายก็คือเตี้ยนะครับ ต่อมาน้ำหนักเกณฑ์อายุแสดงการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักนะครับ ดูอายุตามแนวนอนว่าอยู่ที่จุดใดแล้ว ดูแนวนอนนะครับ ไล่ขึ้นตามแนวตั้งว่าตรงกับน้ำหนักที่จุดใด อ่านผลตามเกณฑ์นั้นนะครับ น้ำหนักมากเกินเกณฑ์ น้ำหนักค่อนข้างมาก น้ำหนักตามเกณฑ์ค่อนข้างน้อย หรือว่าน้อยกว่าเกณฑ์นะครับ ส่วนน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงแสดงความอ้วนผอม ดูส่วนสูงตามแนวนอนว่าอยู่ที่ใดแล้วนะครับ ไล่ขึ้นตามแนวตั้งว่าตรงกับน้ำหนักที่จุดใด อ่านผลตามเกณฑ์นะครับ อ้วน เริ่มอ้วน ท้วม สมส่วน ค่อนข้างผอม สุดท้ายคือผอมนั่นเองนะครับ การแปลผลจากกราฟนะครับ ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุเป็นดัชนีบ่งชี้ภาวะโภชนาการในระยะยาวที่ผ่านมา ว่าส่วนสูงเหมาะสมกับอายุหรือไม่นะครับ ถ้าร่างกายมีการขาดสารอาหารแบบเรื้อรังนะครับ เป็นระยะเวลานาน จะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตทางโครงสร้าง ทำให้เด็กเตี้ยกว่าเด็กในเกณฑ์วัยเดียวกันนะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์อายุ เป็นดัชนีบ่งชี้ว่าน้ำหนักเหมาะสมกับอายุหรือไม่นะครับ ถ้าร่างกายขาดสารอาหารหรือว่าเจ็บป่วยจะมีผลกระทบต่อขนาดของร่างกาย ทำให้น้ำหนักลดลง และถ้าขาดอาหารระยะยาว เด็กจะผอมและเตี้ย ดังนั้นน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์อายุจะบ่งชี้การขาดสารอาหารโดยรวมนะครับ และสามารถใช้ในการติดตามการเจริญเติบโตของเด็กได้ ต่อมานะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง เป็นดัชนีบ่งชี้ว่าน้ำหนักเหมาะสมกับส่วนสูงหรือไม่นะครับ สามารถแปลผลภาวะโภชนาการได้โดยไม่ต้องทราบอายุเด็ก ถ้าร่างกายขาดอาหารระยะสั้นในปัจจุบัน หรือเกิดเจ็บป่วยร่างกายจะผอมนะครับ น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงจะมีค่าน้อยกว่าปกติ แต่ถ้าได้รับอาหารเกินความต้องการของร่างกาย ก็จะน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงจะเป็นดัชนีบ่งชี้ภาวะเริ่มอ้วนหรืออ้วนได้ดี กราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตส่วนสูงตามเกณฑ์อายุและน้ำหนักครับตามเกณฑ์อายุของเพศชายอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีนะครับ ตัวอย่างการวิเคราะห์ส่วนสูงและน้ำหนักตามเกณฑ์อายุของเพศชาย นี่คือตัวอย่างนะครับ เด็กชายตะวันอายุ สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ เด็กชายตะวันมีส่วนสูงและน้ำหนักตามเกณฑ์อายุอยู่ในช่วงใด วิธีการวิเคราะห์นะครับ หนึ่ง ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ ดูอายุตามแนวนอนของจุด สิบสอง ปีนะครับ แล้วไล่ขึ้นไปตามแนวตั้งให้ตรงกับส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จะได้ผลส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ อยู่ในช่วงสูงนะครับ สอง น้ำหนักตามเกณฑ์อายุ ดูอายุตามแนวนอนนะครับแนวนอน ตรงจุด สิบสอง ปีแล้วไล่ขึ้นตามแนวตั้ง ให้ตรงกับจุดน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม จะได้ผลน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ อยู่ในช่วงน้ำหนักตามเกณฑ์นะครับดังนั้นเด็กชายตะวันมีส่วนสูงตามเกณฑ์ อายุอยู่ในช่วงสูงนะครับ และมีน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ อยู่ในช่วง น้ำหนักตามเกณฑ์ กราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโต น้ำหนักตามเกณฑ์อายุและส่วนสูงนะครับตามเกณฑ์อายุของเพศชาย อายุ ห้าถึงสิบแปด ปี เมื่อสักครู่นี้ครับก็เป็นอายุของเด็กชายตะวันก็คือ สิบสอง ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับเรามาดูว่า ส่วนสูงของตะวันเนี่ยสมส่วนหรือไม่นะครับ อันดับแรกนะครับอายุ สิบสอง ปีนะครับอายุอยู่ตรงนี้นะครับเลข สิบสอง นะครับสูง หนึ่ง ร้อยหกสิบแปดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปด ประมาณนี้นะครับเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ เราลากมาประจบกันครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนสูงนะครับด้านซ้ายจะเป็นส่วนสูงนะครับข้างล่างจะเป็น อายุนะครับประจบกันจะอยู่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ครูวงกลมไว้นะครับ ชายตะวันก็อยู่ในที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างสูงนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ เด็กชายตะวันน้ำหนักห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้นะครับห้าสิบครับ และ เรามาดูที่อายุนะครับสิบสองปีเรามาประจบกันนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่น้ำหนักตามเกณฑ์นะครับ อาจจะค่อนไปทางน้ำหนักค่อนข้างมากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่บริเวณนี้ กราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเพศชายอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีนะครับตัวอย่างการวิเคราะห์น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเพศชาย นะครับเด็กชายตะวันมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เด็กชายตะวันมีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงอยู่ในช่วงใดนะครับ การ วิเคราะห์นะครับวิธีการวิเคราะห์นะครับส่วน ที่ส่วนสูงนะครับ ดูส่วนสูงตามแนว นอนตรงจุด หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับแล้วไล่ขึ้นไปตามแนวตั้งให้ตรงกับจุดน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม จะได้ผลน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงในช่วงสมส่วนนะครับ ดังนั้นเด็กชายตะวันจะมีน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงอยู่ใน ช่วงสมส่วน มาดูกันนะครับกราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงของเพศชายอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีนะครับ ส่วนสูงนะครับเราวงกลมมาก่อนครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ส่วน น้ำหนักนะครับห้าสิบกิโลกรัมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับห้าสิบ ครับ เราโยงมาประจบกันนะครับ ก็โยงของส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ครับ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ตรงนี้นะครับประจบการจะอยู่ที่สมส่วนนั่นเองนะครับ ครูก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ